สรมภารไม่ให้หักค่าใช้จ่ายนะคะวันนี้หลายๆคนนะคะทำธุรกิจแต่เราเองก็มีความรู้สึกว่าเอ่วนใหญ่อะเวลาที่เราทําธุรกิจนะคะมันจะมีกฎหมายบอกว่าธุรกิจบางตัวคุณสามารถเอาค่าใช้จ่ายมาใช้ได้ในแบบที่สรรพารกํกาหนดสมมุติวันนี้ถ้าคุณทําธุรกิจเกี่ยวกับการ ใช่ไหมคะซึ่งถือเป็นรายได้ตาม40วงเล็บ8แต่เนี้ยสมการเองก็จะให้คุณเอาค่าใช้จ่ายนะคะมาใช้ได้แบบเบาๆก็คือ60เปคือคุณมี100หนึ่งคุณเอามาใช้ได้60บาทอย่างเงี้ยเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่ต้องมีเอกสารดใดๆทั้งสิน้นหรือคุณอาจจะเลือกค่าใช้จ่ายแบบที่คุณมีเอกสารแบบถูกต้องอย่างเงี้ยคะ่ะเขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายแต่ ในบางประเภทของภาษีอค่ะสัมภาระก,ก็จะไม่ให้เรานําค่าใช้จ่ายามาใช้นะคะซึ่งจะเป็นพวกเรื่องของดอกเบี้ยเงิเน,นปันผลหรือคนที่เล่นคริปโตอย่างเงี้ยเวลาที่เอากําไรมาเสียภาษีพวกอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นไรายได้ตาม40่กรุงเล็บี่ซึ่งไม่สามารถจะนําเรื่องของค่าใช้จ่ายมาใช้กับทางมุมสัมภาระได้และมันก็มีความแตกต่างนะคะสมมติว่าวันนี้ คุณได้รับเรื่องของดอกเบีย้ยคุณถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว15้15%หรือคุณได้รับเงินปันผลคุณถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว10้10%แบบนี้ะะภาษีหักณที่จ่ายตรงนั้นคุณสามารถเลือกเป็นไฟน a อ t แท็ได้ก็คือเป็นภาษีสุดท้ายคือไม่ต้องเอามาคำนวณเพื่อเสียภาษีตอนสิ้นปีได้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นรายได้ตาม40%เ็จากประเภทของการเทรดคริปโตแล้วได้กําไรแบบเนี้คคุณถูกหาาักภาษีะที่จ่ายเอาไว15้15%ก็ตามคุณไม่สามารถเลือกที่จะเป็นไฟ on นนซ์แชได้ มันจะต้องเอารายได้ของคริปโตที่เกิดขึ้นตรงนี้มาคำนวณเพื่อเสียภาษีตอนสิ้นปีอีกค่ะนี่คือความแตกต่างของรายได้ที่คุณจะเอาเรื่องของค่า,ชา,ชา,าใช้จ่ายมาใช้ไม่ได้เพราะกฎหมายไม่อนุญ,ญาตให้นํามาใช้นะคะและถ้าคุณอยากได้สาระความรู้ดีๆก็สามารถกติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีบาทถูกวิธีบายเงินวันแท็กเอ็กเค่ะและถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ก็สามารถติดตามได้ที่เอสไซส์แท็แเอ็ก คลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่างพึ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ